เรื่องความรักค่ะหลายคนจับตามองเรื่องนี้
<laughs> มาละ ครับ
เป็นยังไงบ้างรักกันนางงาม
แบบว่า
ก็รักกันดีครับผม
ชินยังการจับตามองว่าเราไปดำน้ำเลยนู่นไปนี่อย่างเงี้ย
ก็เขาก็ เราเจอด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแล้วก็มารีญาตอนนี้เขาก็ ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเราอาจจะแตกแขนงกันไปหน่อยผมทำเรื่องขยะค่อนข้างเยอะมารีญาตอนนี้เขาเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สัตว์ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นช้างจะเป็นสัตว์ในฟาร์มอะไรเงี้ย แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคุยกันค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็ มีงานอีกหลายงานที่จะทำด้วยกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมพอสมควรเลยครับ
กลายเป็น
ใช่ก็เป็นคู่ที่ไปนั่งร้านไหนแล้วพอบอกไม่เอาหลอดแล้วพอเขาหยิบหลอดมาให้อยู่ดีก็จะนั่งโกรธกันอยู่สองคนแป๊บนึง
หรอ
คือรักสิ่งแวดล้อมกันทั้งคู่อยู่แล้ว
ตั้งใจทำเรื่องนี้อย่างจริงจังครับแล้วก็ หวังว่าจะได้ทำกันต่อไปเรื่อยๆในเรื่องสิ่งแวดล้อม
จริงๆพอเราคุยกันแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมมันมีความหวานบ้างไหมคะในคู่เรา
มี <laughs> คือ น้องขาพี่เชื่อว่าพี่แบบว่าอยู่ที่บ้านแล้วเธอคิดว่าวันนี้เราปล่อยคาร์บอนไปเท่าไหร่แล้วล่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในความสนใจร่วมกันที่เรามีแล้วคุยกันต่อไปได้นะฮะแล้วก็ พอคู่รักที่มันมีตรงนี้ร่วมกันมันเหมือนมันมีอะไรมากกว่าแค่แบบดูแลกันแล้วกันไปรับไปส่งอะไรเรื่องพวกนั้นมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรา connect กันในด้านที่ผมมองว่าลึกกว่านั้นครับผม
ระยะเวลามันเท่าไหร่นะคะกับการคบหากับมารีญาเอง
<laughs> เท่าไหร่ละเกือบ2 ปีแล้วครับประมาณนั้นครับผมก็ยังอวดแฟนอยู่เหมือนเดิมครับ
เออเป็นคนคลั่งรักไหมคะ
อยากเห็น moment หวานอะที่แบบมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
moment ที่แบบเขามาจีบเราสักนิดนึงได้ไหม
อ๋อช่วงนี้ก็มีคนส่งมาให้ผมแซวผมบ่อยมากว่า คือไม่มีอะไรหรอกครับเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็รู้จักตัวเองดีว่าฉันอยากทำอะไรหรือไม่อยากทำอะไรสมมุติไปออกกำลังกายด้วยกันอย่างเงี้ย มีท่าท่าหนึ่งที่เขาไม่อยากทำเขาก็จะไม่ทำอยู่ดีไม่ว่าโค้ชจะสั่งยังไงก็ตามแต่เป็นต้นอย่างเงี้ยนะ เมาท์มอยนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพอเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเนี่ย ก็ไม่เรามองย้อนกลับไปก็ไม่แปลกที่พอเขารู้สึกว่า อยากคุยกันเขาก็ติดต่อมาเลยโดยตรงแต่ว่าตอนแรกต้องบอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้เริ่มจากการจีบอะไรเขาเริ่มจากการอยากคุยงานเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วมันก็ต่อเนื่องมาเองหลังจากนั้น
เขินมะ
ตอนแรกคืออยู่นอกวงการนางงามไงก็ต้องไปนั่ง search คนนี้ใคร
ตอนแรกเราไม่รู้จักเลย
เขามีงงนะ
แต่ว่า พอรู้จักแล้วว่านางเป็นใครเนี่ยพอไปเห็นแฟนคลับเขาโดยเฉพาะ LGBT ที่เห็นนางตามพื้นที่ต่างๆนี่บางคนน้ำตาไหลกลางห้างเลยก็มีอะไรก็โอ้โหวงการนี้มันสุดยอดจริงว่ะ ก็จากคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องวงการนางงามตอนนี้รู้เยอะมาก
ยังใครเป็นคนเอ่ยปากจีบกันก่อนคะพี่สิงห์เราหรือเขาคือเขาเริ่มเป็นคนคุยกับเราแต่เราอะ
เขาเริ่มคุยกับเราก่อน แต่ไอชวนกันไปกินข้าวครั้งแรกน่าจะเป็นเรานะถ้าจะไม่ผิดนะ
แสดงว่าเราก็รู้สึกแล้วว่าเขาก็ต้อง
ก็เหมือนงงๆไปเรื่อยชีวิตกำลังงงๆอยู่ในช่วงโควิดอยู่ดีก็มีนางมิสยูนิเวิร์สทักมานะ
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนจีบนะ
เราก็คิดในใจว่ายังใช้ได้ไว้แก่แล้วนะ
ธรรมดาที่ไหน
การมี
สุดท้ายพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมมันยังไม่ออกหรอก เรื่องนี้อย่างเดียว
ตามความรู้สึกพี่สิงห์รู้สึกไงการมีแฟนเป็นนางงามเรารู้สึกยังไง
เอาให้ก่อนนะเอานี้นะฮะ
การที่มีแฟน
มีแฟนสวยระดับจักรวาลนะคะ
หลายๆคนก็มองเนาะ
คือความเป็น Miss Universe เนี่ยตอนแรกเราก็เรียกนางสาวไทยกับ Miss Universe สลับกันตอนนี้รู้แล้วตอนนี้เข้าใจแล้ว
ก็ไปแบ่งแยก
ว่าเราเข้าใจวงการนี้แล้วนะฮะอย่างน้อยเข้าใจมากขึ้น ก็ตอนแรกๆมันเรื่องตำแหน่งอะไรมันก็คงหวือหวาแล้วก็ ตื่นเต้นไปกับตรงนั้นแต่ตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงปีที่2เกือบจะ2ปีแล้วมันกลายเป็น คุยกันเรื่องอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเปลือกนอกพวกนั้นแล้วอะเรื่องการทำความเข้าใจกันการปรับตัวเข้าหากันก็เหมือนคู่รักทุกคู่แหละฮะ
อืม
ตอนนี้
แล้วที่ผ่านมาเราก็ทำได้ค่อนข้างดีในการปรับเข้าหากันเรื่อยๆ
จริงๆตอนนี้ยังมีอะไรต้องปรับกันอีกไหมคะ
อืม
เยอะครับแล้วคิดว่าทั้งชีวิตก็คงต้องปรับไปเรื่อยๆเพราะว่า ผมเมื่อ2ปีก่อนกับมารีญาเมื่อ2ปีก่อนก็เป็นคนละคนกันเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วระหว่างที่เราเปลี่ยนเราก็ต้องปรับเข้าหากันเรื่อยๆครับผมซึ่ง
อืม อืม
ก็ทั้งคู่ก็ยังยินดีปรับกันไปเรื่อยๆต่อไปตรงนี้
อย่างเมื่อกี้เราบอกเราเป็นคนแบบหวานเราเป็นคนคลั่งรักไหมคะ
<laughs> คลั่งรักนี่คืออะไร
ถ้าแบบว่ารักมากฉันรักคนคนนี้จังเลยโชว์อะไรอย่างเงี้ย
คือ เอาเป็นว่าตอนอายุ30ต้นๆเนี่ยตอนนี้ก็37แล้วนะก็วัยกลางคนแล้วนะมากองถ่ายก็แบบโอ้สวัสดีลูกนะฮะ ตอนอายุ30ต้นๆเราจะบ้างานมากกว่า นะแต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าความสำคัญของการมีความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงมันเป็นหัวใจหลักของชีวิตจริงๆแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้แล้วก็ปรับเวลาให้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากครับผม
อ๋อเมื่อก่อนบ้างานตอนนี้บ้ารักอย่างเงี้ย
อยากพาดหัวอะไรก็ตามนั้นเลยฮะ <laughs> หาคำพูดให้เนาะ
หาคำพูดอยู่
ชี้นำอ่ะ
หา หาคำพาดหัวอยู่
คืออย่างที่บอกอายุ37แล้วนะมันก็ธรรมชาติว่าเราก็อยู่ในวัยที่พร้อมแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งอายุ30ก็แล้วแต่เขาเราก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับผมก็ระหว่างที่พูดเรื่องครอบครัวอะไรอยู่เราก็ยังมีงานอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
งานแทบไม่ได้ลืมโน้ตเขาเลยไม่ได้โงหัวเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ยังมีอะไรให้ทำอีกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งที่ต้องลดเรื่องงานมาดูแลเรื่องครอบครัวก็โอเคครับผม
โอเค
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะรอดู